กูไม่มีทางเชื่อคนอย่างมึงหรอก
มีเรื่องหนึ่งเป็นนิทาน
มึงหยิบดาบของมึงขึ้นมาสู้กับกู
อดีตนาน มาแล้ว ชื่อตามากับยายแก้ว บ้านอยู่แนวชายป่า บ้านตะบาง กับยายแก้วอยู่แถวแถว ลานเท วันหนึ่งมีนาง จระเข้ ได้ว่ายเร่ มาหา
มันไม่เกี่ยวกับกูไอ้เทวะ
เธอ มา ปากร้อง ว่าตั้งท้อง มานาน เหมือนเธอจะถูก รุกรานหรือ อาจมีพรานตามล่า ตายายเลี้ยงมา ไม่นาน มีเมียกัน ดุร้าย เธอคลอดลูกแล้วไม่สบาย แล้วเธอก็ตายต่อหน้า
มันไม่เกี่ยวกับกูไงเทวะ
เป็นจระเข้ เพศผู้
กูไม่อยากฟังนิทานของมึง
น่าเอ็นดูยังเด็ก แต่ดุร้ายตั้งแต่เล็ก สงสารเป็นเด็กกำพร้า สงสารแม่ เขาตาย ให้ตายาย ฟัง ปลูก ทุกคืนวัน พันผูกเลี้ยงเป็นลูกเรื่อยมา เฝ้าชุบเลี้ยง ช่วยเหลือ หาสัตว์เนื้อให้กิน แก ตกอับ ขาดทรัพย์สิน เที่ยวเก็บกิน ผักหญ้า เฝ้า อบอุ้มทุ่มเท เลี้ย ลูกจระเข้จนโต นิสัยไม่ดี ขี้โมโห ชอบตอบโต้ มีปัญหา เมื่อกลางเดือนหก สิบห้าค่ำแกไปฟังธรรม ไหว้ พระ วันที่ชาวพุทธต้องหยุดละ วิสาขบูชา หา สัตว์เนื้อให้ลูกไอ้เค ไม่มีใคร เร่ มาขาย ทั้งสัตว์เป็น สัตว์ตาย
หยุดได้แล้ว
ไม่มีมาขาย มาขาย บอกกับลูกเส
ไอ้เทวันี
ยงอ่อย
บอกมึงพอได้แล้วไง
อดทนเอาหน่อย สักวัน เจ้าจระเข้ เร่หัน ทำดึงดัน ดุด่า เอาหางปลา ตายาย จะล้มตายนอนดิน ฉีกเนื้อตายายเป็นชิ้นชิ้น มันกลืนกลิ่น มันบ้า กินเนื้อตายายจนหายเกลี้ยง ทั้งทั้งที่เลี้ยง มันมา
เทวัน มึงว่าใคร
เชื่อพ่อนะลูก
ขอเลิกเป็นลูกเป็นพ่อกูจะไม่ขอ เชื่อคำ
อย่าเชื่อมันแล้วลูกนะ
เมื่อมึงไม่พอ จะนอนนำก็ไม่ต้อง
เชื่อพ่อนะลูกนะ
มาสั่ง มานา
สุริยาราชา
ถ้า มานะมิตร เขา ไม่บอกมึงคง ต้องรอกูอีกนาน มึงคงจะวางแผนการ เอาไว้ นานสิท่า องค์อารยัน พ่อกู
อริยันไม่ใช่พ่อลูก
พวกมึงยังขู่เอาชีวิตพ่อกูไปทำอะไรผิด พวกมึงจึงคิดไปฆ่า
ไม่ใช่นะลูก
หน้านอกมึงสวมหน้าเทพารักษ์แต่หน้าใน หน้ายักษ์มารยา
เชื่อพ่อพ่อขอร้องพ่อว่านะลูกสุริยาราชา
ไอ้เทวัน
มีสติสิลูก
หยิบดาบขึ้นมาสู้กับกู
พ่อ หอบดาบสุริยาราชัน
กูบอกให้มึงหยิบดาบมาสู้กับกู
พ่อ
ไอ้เทวัน
สุริยาราชันอย่าลูก
หยิบดาบขึ้นมาสู้กับกู
อ้า วเฮ้ย
เชื่อพ่อ สุริยา อย่าลูก สุริยาโอ้ย
นี่ครับทำร้ายผู้มีบุญคุณแล้วครับตอนนี้
ช่วยด้วย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องติด วิ่งล้มลุกคลุกคลานมาเลยครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ย
ไอ้เทวัน
หมดเวลาของการแสดงครับพี่น้อง
โอ้ยอย่าลูก
เอาไว้ชมกันคืนวันพรุ่งนี้ครับ